เปิดลุกขึ้นละ ลุกขึ้นแล้วนั่งเงิน นั่งหนึ่งลุกขึ้นแล้ว ยายเซ็ตให้แล้วเย็นแล้วนะ มาหันนั่งน้ำตาไหล อ้าวมาหอดขอนแก่นแล้วก็มาดูดฝุ่นกับมินี่บีผู้ละคนแล้วก็เฮ็ดแล้วเก็บบ้านเรียบร้อยแล้ว เอาว้ายพาไดโนเสาร์หล่นลงมาแล้วเอา เอาเอาขวดนมหมดนี่แหละคือว่าสิ่งแน่ โอ้ยยังอะลูก เอาขี้รถอ๋อ จบจบ เสากัดไปอย่างก็ได้มันหันกัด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 คนหนึ่งทิ้งห่อนขึ้นเนาะ สิมันเดียดดาดเดียดดาดอะไรวะ กัดกัด เอาบ่มีแห้ง ยายเช็ดมือให้นะยายเช็ดมือให้ลูก เช็ดมือให้นะคะ ยายเช็ดมือให้นะ มือให้นะคะ มือให้นะคะลูก เดี๋ยวยายเช็ดหัวให้ก่อนเด้อ ได้ยุงสามตุ่มไปนอนสารคามบ้านยาได้ยุงมาอีกแล้ว นอนสาม ได้ยุงสามตุ่มเลย ยุงสามตุ่มเลย หน้าผากเลย น้องเพชร คิ้ว หน้าผากคิ้ว พี่พลอยไม่ได้ได้แต่น้องเพชร เอบีเอบีไม่เห็นยุงเอบี